สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ฮานอยครับพี่น้อง เอฟ ซี พอพารวยครับ พบกันเช่นเคยแนวทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้าน มันจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนารวมไปถึงหัวหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์เลยทีเดียว พบกันในรอบของ วันพุธที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพุธมีลาวพัฒนาเนาะสาวกลาวห้ามพลาด สัปดาห์ที่แล้วก็แตก หกสาม ตรงๆนะครับลาว มาสรุปแนวทางของวันอังคารครับวันอังคารที่สิบใครเห็นกันไปทั้งสี่หน่อยเนาะ พิเศษอ่าโทษทีครับเฉพาะกิจหนึ่งเก้าสามล่างแปดสองพิเศษหกเก้าสอง ล่างสองหก ปกติครับหนึ่งเก้าหนึ่งล่างสี่ศูนย์ปิดท้าย วี ไอ พี โจรสองร้อยครับสองศูนย์ศูนย์ล่างสองสาม สายเบิ้ล ในคลิปก่อนนี้บอกแล้วนะว่าหนึ่งกับศูนย์มันชอบหลอยมาเนาะ มันจะชอบหลอยมาแต่ว่า วี ไอ พี ก็ให้เด่นเจ็ดเด่นศูนย์ไว้เป็นว่าศูนย์มา วี ไอ พี เนาะ คนที่ตามก็ปังไปแย่ใจก็พลาดตามถึงปกติ วี ไอ พี ไม่ตามก็พลาดไปแย่ใจก็ เอาแก้มือใหม่วันนี้ ยังไงก็เห็นกับปังเบิ้ลมาแน่นอนวันนี้ยังไงสายเบิ้ลห้ามพลาดนะครับสำหรับสี่นอยในรอบของ วัน พุธที่สิบเอ็ดเนาะ เจาะพิฆาตแปด สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์และสอง สามปังปุริเยครับตามต่อพอดีห้วยมีเข้าไม่หลุดจ้า มาดูแนวทางสี่นอยวันพุธครับสี่นอยมัดรวมนะสู่เจาะพิฆาตสี่นอยและลาววันนี้ลาวพัฒนานะครับ สายเบิ้ลสามสามเก้าเก้าในตารางให้ไว้อย่างนี้เนาะ เด่นรอบวันนี้รับรองปังนะครับไม่ผิดหวังแน่นอน สายวินเมื่อวานนี้มาดีเลยเนาะสองวันแล้วสายวินมาดีเด่นก็ พอได้ก้อยอยู่ อ้าวตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วนะครับ สามตัวของในตารางให้เก้าแปดสี่เนาะเอาลองดูครับ นอกตารางอ้าวลืมอีกแล้ว นอกตารางลืมให้เนาะ อ่านอกตารางให้สี่ ให้สอง ให้แปด ให้เก้า อ้าวนอกตารางเด่นวันนะครับสี่ สอง แปด เก้า วิ่งทั้งวันตั้งแต่เช้าหุ้นหวยรอบเช้ายันดาวโจนส์ ห้ามพลาดเลยทีเดียวเนาะเมื่อคืนดาวโจนส์ก็ แม่ออกวนๆซ้ำๆนะแม่ น่าโมโหจริงๆเบิ้ลติดต่อกันในเมื่อคืนแปดแปดมาเจ็ดแปดแปดเนาะลาวเอ่อดาวโจนส์ วี พี นอกตารางก็ติ๊กให้เน้นให้หมดแล้ว สี่ สี่ ห้า ห้าครับกันไว้ยังไงมีมาแน่นอนนะครับอ้าวสามตัวก็ให้ไว้นอกตารางเนาะอ้าวห้ามเผลอห้ามพลาด นะวันไหนที่เราเผลอมันมักจะมาสามตัวตรงๆก็ระวังให้ดีสองทุ่มสาวฝั่งโขงลาวพัฒนาไหลหนึ่งแปดเก้า อ้าวอย่าลืมนะเลขไหลมาทุกวันนะครับ วันศุกร์อ่าวันจันทร์ที่แล้วไหลนี่แม่ เต็มเต็มเลยเนาะให้ทั้งหกทั้งสามเลยมาเต็มเลยอ้าว วันนี้ก็ลองดูครับหนึ่งแปดสามหกให้สี่ตัวไว้นะครับ สี่ตัวหนึ่งชุดสามตัวสามชุดอย่าลืมนะตัดเล่นหน้าหลังด้วยไปและกลับเสมอสายเบิ้ลกันเก้าเก้าสำหรับ ลาวพัฒนานะครับ ผมว่าจะเฮงจะปังทั้งสีนอยและลาวนะครับใช้ดูมินิของท่านเนาะตามในรอบที่ชอบไปในรอบที่ใช่เนาะ ยังไงก็ขอให้ให้ปัง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่กดไลค์ดูแนวทางดีแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแอดมินนะครับอ้าวขอให้ถูกหวยรวยเงินทุกท่านครับสุขสวัสดีจ้า